คุณผู้ชมคะ บนท้องถนนในปัจจุบัน เต็มไปด้วยรถรามากมายมหาศาล ผู้ขับขี่ก็มีทั้งมือใหม่และมือเก่าที่เก่าประสบการณ์ค่ะ การขับรถนอกจากจะอาศัยการมีวินัย การเคารพกฎจราจร เพื่อให้เราได้ขับรถอย่างปลอดภัยแล้ว ประสบการณ์ของผู้ขับขี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราปลอดภัยในการขับรถด้วยค่ะ วันนี้โฟกัสอุบัติภัยจึงได้นำคลิปวิดีโออุบัติเหตุมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ขับขี่รถเก๋งสีดำกำลังกลับรถมายังฝั่งตรงข้าม แต่ลักษณะการกลับรถของรถเก๋งคันนี้ไม่มีการชะลอให้รถฝั่งตรงข้ามนั้นผ่านไปก่อน พอถึงทางกลับรถก็ทำการกลับรถในทันที โดยไม่มองรถที่แล่นมาจากทางด้านขวามือเลย จึงทำให้รถบัสที่แล่นมาชนกับรถเก๋งสีดำนั้นทันทีค่ะ เราสังเกตได้ว่าในจุดที่รถเก๋งสีดำคันนี้ต้องการจะกลับรถ การจราจรในเลนขวาหรือฝั่งตรงข้ามนั้นไม่หนาแน่นเลย เหลือแค่รถบัสคันเดียวเท่านั้น ผู้ขับขี่รถเก๋งคันสีดำคันนี้ก็จะสามารถกลับรถผ่านไปได้โดยปลอดภัยแล้วนะคะ จากเหตุการณ์นี้บอกได้เลยค่ะว่ารถเก๋งสีดำคันนี้มีความประมาทและใจร้อนมากๆ หรืออีกหนึ่งกรณีก็คือผู้ขับขี่รถเก๋งสีดำคันนี้ยังไม่มีประสบการณ์มากพอในการขับรถบนท้องถนน ซึ่งหากผู้ขับขี่มีประสบการณ์ที่มากพอ หรือขับรถบนท้องถนนมานานแล้ว หลักการกลับรถบนถนนง่ายๆแบบนี้คงไม่เกินความสามารถอย่างแน่นอนนะคะแต่หากเป็นมือใหม่ที่ลงมาประลองสนามขับแล้วล่ะก็คงต้องเคารพกฎจราจรกันอย่างเคร่งครัด และต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ผู้ใช้รถใช้ถนนควรพึงระวังนะคะ ห้ามเลี้ยวรถหรือกลับรถในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายห้ามเลี้ยวขวา ห้ามเลี้ยวซ้าย หรือห้ามกลับรถ ควรกลับรถที่เขตปลอดภัย ไม่กลับรถในที่คับขัน เช่นบนสะพานในระยะ หนึ่งร้อย เมตร จากทางราบของเชิงสะพานนะคะ ถึงอย่างไรก็ตามในปัจจุบันทางกลับรถที่เราพบเห็นกันทั่วไปก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบ ทั้งทางกลับรถเกือกม้า ทางกลับรถใต้สะพาน การกลับรถตรงทางแยกที่มีสัญญาณไฟจราจรที่ชัดเจน ซึ่งการกลับรถบนทางในลักษณะนี้จะทำให้มือใหม่หัดขับมีความปลอดภัยมากกว่าค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ระหว่างกลับรถควรผ่อนคันเร่งจะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ